เราไปดูกันต่อเลยคุณผู้ชม ที่ผมเกริ่นกันไว้ว่าแพทย์เนี่ยตอนนี้ออกมาเตือนนะครับ ถ้าสมมุติเราเจอเห็บหมัดเกาะดวงตาหรือบริเวณรอบดวงตาเนี่ย
ค่ะ
อย่าไปแกะออกไปดึงออกเองนะฮะต้องเข้าพบแพทย์โดยทันที
อืม
เรื่องนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ นายแพทย์อาคมนะฮะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ครับวัดไร่ขิงท่านก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์ในสื่อโซเชียลที่เห็บกัดอยู่โคนขนตาครับคุณผู้ชมคือบริเวณใกล้ดวงตามากๆนะสามารถพบบ่อยได้ในสัตว์เลี้ยงและก็ในคน
ค่ะ
จึงอยากจะเตือนให้ตระหนักเลยหมั่นดูแลเรื่องของความสะอาดคอยกำจัดเห็บหมัดอยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะในสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขแมวเป็นต้นโดยเห็บเนี่ยเขาบอกว่าจะกระโดดเกาะคนแล้วก็คลานหาบริเวณที่ปลอดภัยเพื่อที่จะดูดเลือดครับยกตัวอย่างบริเวณซอกพับต่างๆรักแร้ไรผมนะครับมักกินเวลาไม่เกิน
ค่ะ
24 ชั่วโมงเห็บเนี่ยมีส่วนของปากที่งับบนผิวหนังคนเพื่อที่จะดูดเลือดนะครับเมื่ออิ่มเนี่ยเห็บจะคลายปากแล้วก็หลุดไปเองใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 7 วันด้วยกันนะครับ
นานเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านของแพทย์หญิงสุนิสาสินทุวงศ์ค่ะนายแพทย์เชี่ยวชาญได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า หากสงสัยว่ามีเห็บหมัดกัดที่ตา โดยเฉพาะในเด็กเล็กอาจจะพบเป็นตุ่มสีดำที่บริเวณเปลือกตาไม่ควรที่จะดึงออกเองนะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์ เนื่องจากว่าการที่เราดึงออกเองเนี่ยอาจจะเอาปากเห็บออกมาไม่หมดค่ะ ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อแทรกซ้อน เนื่องจากว่ามีเชื้อโรคเข้าไปในแผล ติดเชื้อตาบวม ตาแฉะน้ำตาไหล ตาอักเสบมีหนอง บริเวณเปลือกตาได้ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยนานกว่าเดิมด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากไม่สามารถที่จะไปพบแพทย์ได้ เรามีวิธีมาบอกค่ะว่าจะเอาเห็บออกจากผิวหนังอย่างไร ให้มันปลอดภัยที่สุดนะคะ นั่นก็คือการใช้แหนบที่เราถอนขนนี่แหละค่ะ คีบเห็บนะคะ ส่วนที่ใกล้ผิวหนังมากที่สุด แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา ห้ามใช้บุหรี่จี้ รวมไปถึงน้ำยาล้างเล็บขี้ผึ้งนะคะ หรือว่าสบู่เหลวค่ะ เนื่องจากสารพวกนี้นะคะ จะทำให้เห็บเนี่ยเกิดการระคายเคือง จากนั้นเนี่ยเห็บก็จะปล่อยสารพิษออกมา ซึ่งสารพิษเหล่านี้นะคะ มันก็จะไปเข้าแผลค่ะ แล้วก็มันก็จะทำให้เรานะคะ อักเสบขึ้นได้ และที่สำคัญไม่ควรที่จะไปกระชาก บิด หรือว่าขยี้ หรือว่าเจาะตัวเห็บนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มีของเหลวจากตัวเห็บเนี่ยออกมา ซึ่งของเหลวเหล่านี้นะคะ มันมีเชื้อโรคพอปล่อยออกมาแล้วมันก็จะเข้าสู่บาดแผลของเรา หลังจากที่เราไปสัมผัสหรือว่าหยิบเห็บออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ควรที่จะล้างมือแล้วก็ผิวหนังบริเวณที่สัมผัสออกด้วยการถูสบู่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นว่าเราเห็นว่ามีปากเห็บเนี่ยติดอยู่บริเวณผิวหนัง แล้วก็คือดึงออกมาแล้วอะแต่ปากเห็บอะมันติดอยู่ที่หนังของเราอะคือตัวมันหลุดแต่ปากมันยังอยู่อะอันเนี้ยถ้ารู้เลยว่าเอาออกไม่ได้เองอะไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ ครับ